สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง Little Game เอ็กซ์ ทู Channel นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาขุดบ่อดินกันเหมือนเดิมนะครับผมมาขุดบ่อดินกันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ลงคลิปอีกตั้งหลายวันนะครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เลยแหละนะครับผม ก็ผมก็จะมาขุดบ่อดินชั้นที่สองกันต่อนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่า เพราะว่าผมก็จะทำให้มันเป็นบ่อดินนะครับผมผมจะทำผมจะตั้งใจทำให้เป็นบ่อดินที่แรกผมก็จะทำบ่อดินนั่นแหละทำบ่อดินแบบขุดหลายๆชั้นแล้วก็ค่อยแจกนะครับผมแต่พอดีว่าน้องๆ เอฟ ซี มามาทวงก่อนนะท่านผู้ชมมาทวงแบบไม่ใช่มาทวงหรอกมาแบบ แบบรีบเหมือนจะรีบอะเหมือนจะรีบอะไรนะครับทุกคนเหมือนจะรีบแบบว่า อยากอยากเล่นเออประมาณนี้นะครับผมอยากเล่นแล้วก็ผมก็เลยโอ้ผมก็สงสารน้องเขาเนาะเพราะว่าผมทำให้น้องเขารอผมก็เลย แจกซะเลยนะครับผมก็ไม่ใช่มีแค่น้องเขาคนเดียวหรอกที่ที่รอคอยผมแจกก็มีหลายคนอยู่นะครับผม มีหลายคนอยู่ที่รอผมแจก แต่ผมก็คิดที่แรกผมว่าผมจะรอขุดประมาณหลายๆชั้นนะแบบว่าอันนี้ก็เป็นชั้นสองแล้วชั้นสองอะไรนะชั้นสองเออ อันนี้ก็เป็นชั้นชั้นสองผมก็จะขุดลงไปแล้วก็ขุดลงไปชั้นสามชั้นสี่ลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน แต่พอดีว่า น้องเขาน้องเขารอนะท่านผู้ชมน้องเขารอนะครับผมผมก็เลยต้องแจกก่อนนะครับผม ก็สองสามวันคือหลังมานี้คืออาการไม่ดีมากนะครับทุกคนอาการไม่ดีคือ น่าจะฟังตอนนี้คือเสียงผมน่าจะเปลี่ยนนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าในลำคอผมตอนนี้เสียงเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าผมเป็นเป็นหวัดลงคอนะครับทุกคน เป็นหวัดลงคอจนได้นะครับผมทีแรกผมคิดว่ามันจะไม่เป็น ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไม่ได้ทำอะไรนะแค่นั่งเฉยๆแล้วอยู่ๆก็น้ำมูกไหลออกมาโอ้โหผมเซ็งเป็ดเลย ก็เลยเสียงเปลี่ยนนะครับผมช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงปลายฝนต้นหนาวนะครับผม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะครับทุกคน โอ้ทำไมผมตั้งรถไม่ตรงเนี่ยแล้วเออแล้วก็ตอนนั้นผมลงคลิปที่เอารถเอารถแมคโครขึ้นเทรลเลอร์นะทุกคนเอารถแมคโครขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าพี่ครับสอนหน่อยครับสอนให้แบบว่ารถแมคโครยกล้อเอ้ยไม่ใช่ยกล้อยก track ขึ้นแล้วก็ ถอยเอ้ยไม่ใช่ยก track ขึ้นแบบเหมือนขึ้นรถ dump เอ้ยขึ้นรถเทรลเลอร์เหมือนชีวิตจริงแต่ว่า ขึ้นเทรลเลอร์เหมือนชีวิตจริงแต่ว่าของคนอื่นจะทำไม่ได้ของผมมันทำได้เพราะว่าอะไรเหรอบางคนก็บอกว่าพี่ครับสอนหน่อย มันเกิดจากบั๊กนะครับทุกคนเกิดจากบั๊กนะครับผมบั๊กเพราะว่าอยู่ๆแล้วผมมาค้ำถนนแล้วมันก็ยกล้อได้อะครับทุกคนบางคนก็อาจจะเคยเป็นนะครับผมหรือว่าบางคนก็ไม่เคยเป็นแต่ของผมอยู่ๆรถแมคโครมันยกล้อได้เฉยแบบ แบบอยู่ๆไปค้ำอยู่ถนนน่ะทุกคนค้ำแล้วก็ยกขึ้นได้เฉยผมก็งงอยู่เฮ้ยทำไมมันทำได้ผมก็เลยมา ทำคลิปลงซะเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองทำใหม่ทำบั๊กนี้ใหม่อยู่ดูอยู่ว่ามันจะได้หรือเปล่า มันจะได้บางครั้งก็จะได้เฉพาะเครื่องผมนะทุกคน เครื่องอื่นอาจจะไม่ได้โอ้มันมุมมองไม่ smooth เลย โอ้เด็กน้อยวัยรุ่นอะไรเนี่ยมันมาบิดรถแถวนี้ทุกคน โอ้ทุกคนถ้ามีเสียงแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอ้วัยรุ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ยีดวัยรุ่นว่ะ เฮ้ยวัยรุ่นว่ะหาเรื่องหรือเปล่าเนี่ย วัยรุ่นว่ะทุกคนวัยรุ่น โอ้ พูดง่ายๆนะครับทุกคนชั้นสองนี่ขุดยากมากอันนี้ผม ผมพยายามที่จะ ไม่อันนี้แล้วนะ พยายามจะให้มันขุดแบบ ง่ายๆแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับผมมันขุดยากมากชั้นสองยิ่งยากยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆเออบางคนก็บอกว่าพี่ครับแจกหน่อยครับผมขี้เกียจขุด <laughs> น้องว่าพี่ไม่ขี้เกียจขุดหรอเพราะว่ามันก็ขุดนานเหมือนกันเพื่อให้ทุกคนได้เล่น แต่ก็ต้องรอนะครับผมรอถ้าใครรอผมได้ก็รอนะครับผมใครรอไม่ได้ก็ขุดก่อนเลยนะครับนะครับทุกคนเพราะว่าผมทำนี้มันก็ไม่ใช่แค่วันสองวันก็เสร็จนะครับผม มันอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนหรือเป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับผม มันเป็นบ่อดิน ที่เราที่ผมแจกไปตอนนั้นแหละแล้วผมก็ ที่แจกไปตอนพันซับแล้วผมก็จะมาขุดให้มันลึกๆนะครับผมขุดเป็นบ่อดินให้มันเป็นขึ้นชื่อว่าบ่อดินมันต้องลึกอยู่แล้วนะครับผม ขึ้นชื่อว่าบ่อดินมันต้องลึกอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็อันนี้ก็เริ่มชั้นที่สองแล้วนะครับผมชั้นที่สองแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีบั๊กมีอะไรอีกหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆลึกๆเลยนะครับผม บางครั้งก็จะเอางานอื่นมาทำอยู่นะเอางานเอาแมปอื่นมาทำงานอื่นอยู่เพราะว่าท่านเพราะว่าทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันนะครับผมไม่เบื่อแมปนี้เนาะ นี่ก็วันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่ที่สิบนะครับทุกคน วันเสาร์ที่สิบนะครับผมเอาอีกแล้วมึงบีบอะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยววัยรุ่นโคตรเยอะว่ะทุกคนทุกวันนี้วัยรุ่นเยอะมาก วัยรุ่นมอเตอร์ไซค์นะครับผม ส่วนตัวผมก็ชอบอยู่นะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็ชอบอยู่ชอบพวก พี ซี เอ็กซ์ พวกอะไรนั่นแหละแต่ว่าจะซื้ออีกทีก็น่าจะม หกนะครับผม ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้พ่อไม่อนุญาตนะครับผม กลัวจะเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมมันจะลำบากพ่อแม่ คือแล้วก็แต่ง slope ไปด้วยแต่ง slope ไปในตัวเลยนะครับผมแต่ง slope ไปในตัวเลย slope บางคนก็บอกว่าพี่ครับ slope มันทำยากหรือเปล่า ก็ผมบอกเลยว่ามันก็ถ้ามีคนมีฝีมือมีอะไรก็ มันจะไม่ยากนะครับผมส่วนคนที่เพิ่งเพิ่งจะหัดเล่นอะไรก็ น่าจะลำบากยากอยู่แหละนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ยากหรอกแค่โยนดินใส่เฉยๆมันก็จะเป็น slope แล้วนะครับผม มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นนะครับผม บางคนก็จะขุดดินเล่นบางคนก็เอาดินไปขายอะไรอย่างนี้แหละนะครับผม ส่วนตัวผมก็จะขุดแบบ ส่วนตัวผมผมชอบทำโคกหนองนานะชอบทำโคกหนองนาแล้วก็สระแบบนี้แหละนี่นี่มันเริ่มจะลึกแล้วเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมมันเริ่มจะลึกแล้วเราเราก็ขุดไปมันก็จะลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นบ่อดินนะครับผม เป็นบ่อดินหรือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นสระก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้ก็ไม่ใช้แมคโครคันเดียวคันเดียวก่อนนะครับผมใช้แมคโครแคทก่อน วันหลังค่อยเอาลิฟแฮร์มาช่วยก็แล้วกันนะครับผม แต่ว่าแคทเราก็ออกงานมานานแล้วนะทุกคนออกงานมาแบบ สงสารมากนะครับผมอยู่นี้มาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ไปไหนเลย อันนี้เป็นเงินล้านนะเป็น เขาจ้างมางบล้านล้านกว่าแหละนะครับผมมาทำบ่อดินนี่ แพงอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม